ไอ้บังมึงจะขายไหมโรตีเนี่ย เร็วๆ
แม่มีมีสมบัติความสิขายบ่ดิ
สะบัดความ เออ เอาโรตี ไม่ใส่ไข่
เอ๊ะทำไมบ้านเนี่ยเยี่ยวอ่ะ
นี่
เฮ้ยสมัครเลย
เอาโรตีห้าแผ่น
เอาไส้ไข่ธรรมดาครับ
ไม่ใช่
ไม่ใส่ไข่
จัดให้เลย
เอากรอบๆเลย
ครับไอไส้นุ่มไหม
ใส่ใส่
ใส่นมใส่นม
ใส่น้ำตาลไหมครับ
ใส่นม ไม่ใส่ไข่
บางโรตีบางแดกได้ไหมเนี่ย
แดกได้ครับ แดกไม่ได้ต้องแดก
หน้าตาโคตรตึงเลยเอาเรื่องเลยนะหน้าบังอ่ะ
เอามึงมาล้างมือมาบ้าง
มึงไม่ล้างมือเหรอ
โอ้โห อย่างนี้อร่อย ติดใจ ลองกินเถอะ
ลองกินเถอะ
โอ้โห
ลองกินเถอะ
แล้วมึงสะบัดด้วยเมื่อกี้ เยี่ยวไม่โดนมืออ่ะ
นิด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 
สะบัดเดี๋ยวปุ๊ประจำทำได้เลยโอ้โหมึงทำมึงทำจริง มึงไม่ล้างจริงเหรอ
อื้อหือไม่ต้องล้างเลยพี่อื้อหือไม่ต้องล้างเลยพี่อย่างเงี้ยติดใจเลยติดใจเลย ลองกินดูดิเคยกินปะ
เฮ้ย
อย่างนี้อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ
อย่างนี้คือแบบไม่ล้างมือเนี่ย
เออ เออ เคยกินไหมเออเดี๋ยวกินลองกินดูอ่ะ
มึงเอาตัวนี้ก่อน
เราไม่ใส่ไข่เหรอ
เอาไหมเอาตัวนี้ให้เสร็จปุ๊บก่อน
มือมันแม่เกี่ยงเบิดเลย
แล้วมือ มือกับบอล
โอ้ยกูก็เคยเยอะนะเว้ยสะบัดจะเสร็จฟงหอดมือแท้กูว่า
อย่างเงี้ยกินลอยติดใจแน่
ติดใจแน่
อร่อยแต่มึงอะดิ
อื้อหือ
โอ
อ่ะ
้
อร่อยอร่อย
ย
ติดใจติดใจพี่ ลองกินดูก่อน
ไปจะกินอะไรกินนะ
แค่ตัว
โอ้โหเบียดแต่ก็มือมึงอีกแล้ว
อื้อหืออร่อยดิพี่
มึงคงมั่นใจควยมึงมากอ่ะ เออ
เหงื่อกูแตกเลย
เดี๋ยวปุ๊เดี๋ยวปุ๊เอาพี่เดี๋ยวปุ๊อันแรกเลยให้พี่ปูให้พี่ปูเลย
ก่อนว่าเลย
เฮ้ยพี่ปูกินก่อนเลย
อ่ะผมฉีกให้ก็ได้
โอ้โห
โอ้ย
โคตรดีเลย
อ่ะ โอเค
เหนียวเนี่ย
A few moments later.
ขมขมคอแทนเอื้อเฮ้ยกูเอาสองอันแค่นี้แหละ ไอ้นี่กูไม่เอาแล้ว
แซ่บ อ๋อแซ่บแบบเงียบๆวะ
แต่ว่ามีมีมีกินไหม
นี่นี่นี่
มี
ว่าแข็ง
อันนี้ อันนี้ อันนี้มึงไปล้างมือก่อน
ผมไม่ทำอะไร ผมแค่บีบบีบแบบนั้นในขวดอย่างเดียวพี่เอาสองสาม